แจก จ้าค่อยๆหยิบคนละชิ้นนะคะ คนละชิ้นนะคะ คนละชิ้นค่ะ คนละชิ้นนะคะ โอ้ยอย่าแย่งกันนะคะ คนละชิ้นค่ะ จ้าเต็งค่ะจ้าจ้าเอาเลยจ้า จ้าเอาเลย Dulee เขาหยิบเอาเลย โอ้ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะแป๊บนึงนะคะ โอ้ยยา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 ย คุณยายใจเย็นคุณยาย อันนี้หนูเอาให้ทีละชิ้นก็แล้วกันเออ ใช่ฮะเอาไว้คนละชิ้นอ่ะมา
ใจเย็นนะคะ ขอกระเป๋าหน่อย
กระเป๋าพี่ เอาไว้คน เหลือใบเดียว
อย่างนี้แม่
ค่ะ
ร่วมทำบุญ100 บาทต่อยอดกฐิน
ต่อยอดกฐินนะคะ สาธุ
บัดนี้
สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุ สาธุค่ะ